Hello Good morning ทุกคนนะครับ วันนี้เริ่มด้วยความสนุกอีกแล้วของเด็กสร้างเรือนะฮะเราจะย้ายแม่พิมพ์แล้วก็ย้ายท้องเรือจากสำนักงานทับสแกไปที่สำนักงานอำเภอเมืองประจวบนะครับ ตอนนี้ผมก็ลากเทรลเลอร์มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวน้องๆก็เอาเทรลเลอร์ออก แล้วก็เดี๋ยวผมลากท้องเรือใส่ใส่เทรลเลอร์ตัวนี้แหละนะครับ แล้วก็ partner ของเราบริษัทสอนวีก็ส่งเครนมา ยี่สิบห้า ตันรถหัวลากกับพ่วงอีกหนึ่งเดี๋ยวดูวันนี้ปฏิบัติการย้ายเรือเนี่ยมันสนุกขนาดไหนนะครับ ย้ายเรือย้ายแม่พิมพ์ไม่ได้ง่าย แต่ว่าก็ไม่ได้ยากนะจ๊ะ อ่ะ รถพ่วงเข้ามากลับลำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องลาก โมของแคทออกมานะฮะ โอ้แหมเขากลับลำทีเดียวจบเลยอ่ะ เออ เขากลับลำทีเดียวจบเลย แล้วก็นี่รถเครนนะครับ มารอไว้แล้ว นะฮะ เดี๋ยวให้น้องๆเตรียมการวันนี้ได้สนุกกันแล้ว โอเคตอนนี้นะครับ เอาโฟล์คลิฟต์สามตันห้านะครับมา ผูก หัว ของ โมแล้วเดี๋ยวเราล็อกสลัก เสร็จปุ๊บเราก็จะลากโมออกมานะฮะพอลากโมออกมาเรามีท้องเรืออยู่ข้างในเราก็ไปถอดท้องออกมาแล้วก็มาใส่ เทรลเลอร์ตัวนู้นนะฮะ ทีมงานสรวี partner ที่ดีครับช่วยกันอยู่ ไปถอยเลย ไปดูไปดู แต่มันตั้งมันไม่ได้อยู่บนล้อนี่แหละยาก เมื่อกี้ลองใช้โฟล์คลิฟต์ลากแล้ว <laughs> ลากไม่ไหว พี่สุริยาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอารถเครนลากเลย ลากถูรูดถูกังออกมาเลย ล้อพับแล้วก็ไปซ่อมเอา นี่แหละครับ ลากออกมาโรย นี่เอาเครนลากเลย นี่น้องๆก็ต้อง ตั้งขา girdle ไว้นะฮะ เพราะเดี๋ยวเอาเรือมาใส่ใน girdle นี้ ในเทรลเลอร์นี้นะฮะ ต่อพ่วงแล้ว โอ้โหแรงดี ว้าว ต้องดันตัวนี้ ไอ้หนูสองคน สามคน ไปดันนี่ ลากรูดมาเลย ติดเสานิดนึงก็ต้องดันไปหน่อย เออแรงดีเว้ย โอเค
เนี่ยพวกนี้เดี๋ยวดันได้แล้วดึงได้แล้วมันกี้ปั๊มปั๊มมันหลุด
เหรอ ไม่ไรไม่ต้องปลดแล้วพี่ยาเดินหน้าหน่อยเดียวหน่อยเดียว สนุกไหมล่ะชีวิตอ่ะ <laughs> นี่กำลังดึงกันอยู่นะฮะ หลุดพ้นหลุดพ้นสบายล้อก็ใช้ได้ดีอยู่ อ้าวพ้นแล้ว โอเคเมื่อกี้ลากออกมาเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ให้พี่ตุยาเอาเคนตงกับ ท้องเรือที่อยู่ในโมแล้ว เราก็ขึ้นไปผูก เบลต์กันไว้เพื่อให้พี่ยาถอดแต่ข้างหลังก่อนพอถอดข้างหลังเสร็จข้างหน้าก็จะเบาเราก็เกี่ยวไว้ อ่าเนี่ยพี่ยากำลังถอด ถอดแม่พิมพ์ อ๋อ ไม่ออก เดี๋ยวรอค้อน เดี๋ยวต้องใช้ค้อนยาง พี่ยาดึงอีกครึ่งเมตรได้เปล่า ดึงอีกหน่อยอยากรู้ จะแหกไหม ขออีกนิด ขออีก เฮ้ย <laughs> จบแล้ว เอาลง ขอเชือกยาวๆหน่อยสิ ตัวเองมีเชือกยาวๆไหม โอเค balance ได้ ยกเลย และลอยแล้ว โอเค ไม่ได้เอาลงหน่อยปรับหน้าให้สั้นหน่อยดีกว่า ปรับหน้าให้สั้นดีกว่า อ่า เดี๋ยวปรับหน้าให้สั้นดีกว่าไม่งั้นอันนี้มันมันไม่ขึ้นเอาขึ้นไปเอาเชือกหน้าให้สั้น เอยกแล้ว หน้าลอยอีก เดี๋ยวต้องมีคนคอยจับกันสวิงหมุน เออ ไปลอยแล้วเอาแหมกล้องเบี้ยวจะลืมดู ไปไปรับตรงนู้น โอเค ลงไหมลงล่องไหม เอาไปข้างหน้าอีกได้นะ ผมลากง่าย ดึงไปข้างหน้าอีกผมลากง่าย เออดึงมาข้างหน้าอีก โอ้ย ผ่านไป ตั้งแต่สิบโมงเช้าตอนนี้บ่ายสามแล้วนะพี่ดุยายไม่เสร็จเลยนะ มันร้อยไม่ได้ทุกคนก็เลยตอนนี้แก้ปัญหาด้วยวิธีการ ซื้อเชือกมัดแม่งเลยเนี่ย มัดมันทุกจุดเลยเนี่ยเออแล้วก็เดี๋ยวค่อยย้ายไป ตอนแรกวางแผนไว้ว่าจะย้ายไปสองรอบคราวนี้กูรอบเดียวแล้วไปทีเดียวแล้วจบ นะมานั่งรอกันอยู่เนี่ย ตั้งแต่ตอนนี้ประมาณสามโมงกว่าแล้ว หน้าไหม้หน้าดำหน้าแดงหมดแล้วพี่เทิดเอ้ย เออ ผ่านไปอีกหนึ่งชั่วโมงเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ใช้วิธี มัดเชือกเอา ไม่ร้อยน็อตแล้วร้อนโหสี่สิบองศา นี่เคนก็ยกขึ้นมาแล้วนะครับกับแม่พิมพ์เรือของเราคาตามารานแล้วเดี๋ยวเราก็จะถอยรถเทรลเลอร์เข้ามาเสียบนะฮะ นี่ ก็คงจะหนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ เทรลเลอร์ถอยเข้ามาแล้วครับ เออ ไอตัวเล็กจะไปอยู่ข้างในออกมา เดี๋ยวมันหล่น เออ ถอยมาแล้วครับ ต้องเอาออก ต้องเอาออก เอาออกบาบูล้อชนพอดี โอเคยกขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก็เป็นภารกิจการเดินทาง เฮ้ย นู่นเดี๋ยวพี่เทิดไปลากนู่น แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวหนุ่มๆเขาลากอันนี้ แต่ว่าเราเป็นขบวนกันไหม นะฮะ เป็นไงล่ะ ภารกิจวันนี้ <laughs> โอ้โห นี่กล้องช่วยได้แต่จริงๆก็ไหม้แสบหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะไหม้เลยอะแต่ก็ยังหล่ออยู่นะว่าไหม <laughs> สนุกดีเด็กสร้างเรืออย่างเราอะเดี๋ยวไปที่โรงงานประจวบกันครับ